สวัสดีครับสำหรับวันนี้ channel ของเราขอเสนอเกี่ยวกับเรื่อง ทักษะการวิเคราะห์สินเชื่อนะครับ ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญ ในการวิเคราะห์ที่จะปล่อยสินเชื่อให้ผู้กู้หรือลูกค้าของเรานะครับ ที่จะวิเคราะห์ว่าจะคุ้มหรือไม่คุ้มที่จะปล่อยไปนะครับ และปล่อยไปโดยเงื่อนไขอย่างไรนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือเราควรจะต้องรู้เกี่ยวกับธุรกิจของผู้กู้ หรือลูกค้าก่อนว่าเขาทำธุรกิจอะไรเป็นอุตสาหกรรมเป็นการซื้อมาขายไปหรือเป็นบริการอย่างเช่นทำด้านอุตสาหกรรมการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าจะเป็นทางด้านการนำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภคจากต่างประเทศนำขายในประเทศไทยต้นนะครับ เพราะว่าสิ่งนี้สำคัญเพราะว่ามันเป็นแหล่งที่มาที่จะมาชำระคืนตัวสินเชื่อนะครับ ถ้าเป็นธุรกิจที่มีความเสี่ยงหรือว่ามีปัญหา ก็อาจจะทำให้ไม่สามารถชำระคืนหนี้ได้ เกิดเป็นความเสี่ยงที่จะผิดนัดชำระหนี้หรือว่าเกิดเขาเรียกว่า event of default นะครับ เป็น default risk ความเสี่ยงที่จะผิดนัดชำระหนี้นะครับ ผมอธิบายคร่าวๆนะครับ ในโอกาสต่อไปอาจจะได้อธิบายให้ละเอียดขึ้น ในส่วนที่สองก็คือจะต้องรู้ character นะครับ ถ้าเป็นบุคคลกันเป็นปล่อยกู้ให้บุคคล character ก็คือลักษณะนิสัยใจคอหรือว่าลักษณะความน่าเชื่อถือทางการเงินอย่างเช่น คนคนนี้นี่มีมีมีฐานะการเงินเป็นอย่างไรมั่นคงไหมนิสัยใจคอเป็นยังไงมีคนเป็นคนซื่อสัตย์หรือไม่ก็เป็นคนที่เบี้ยวหนี้หรือเปล่า หรือว่ามีเล่นเล่นการพนันหรือว่าเล่นหุ้น มีการหมุนเงินเป็นอย่างไรนะครับ แต่เป็นกรณีบริษัทก็จะเป็นลักษณะของกลยุทธ์ของธุรกิจว่าบริษัทนี้มีการทำธุรกิจที่มีความเสี่ยงไหมตรงไปตรงมาไหมหรือว่ามีการทำงานแบบ professional หรือเปล่านะครับ ข้อสามก็คือจะต้องรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการของบริษัทธุรกิจว่าบริษัทนี้มีลักษณะโครงสร้างการบริหารเป็นอย่างไร มีลักษณะผู้บริหารสูงสุดเป็น ซี อี โอ มีกรรมการผู้จัดการ มีประธานกรรมการ มีการจัดโครงสร้างองค์กรเป็นลักษณะของประเภทธุรกิจเป็น business unit หรือว่าเป็นการบริหารแบบครอบครัว มีพ่อแม่ มีสะใภ้ดูแลการเงิน มีลูกชายดูแลการผลิตอะไรเงี้ยครับ มันก็จะส่งผลให้การจัดการทางด้านต่างๆ การบริการเงินต่างๆ มันแตกต่างไปจากบริษัทที่มีลักษณะของผู้บริหารมืออาชีพนะครับ ซึ่งซึ่งตอนนี้มันเป็นความเสี่ยงที่แตกต่างกันนะครับ ข้อสี่ในเรื่องของถ้าธุรกิจเป็นเรื่องอุตสาหกรรมการผลิตก็จะโฟกัสไปที่การผลิตว่าการผลิตมีอะไรมีกำลังการผลิตเท่าไรใช้กำลังการผลิต กี่เปอร์เซ็นต์เต็มไหมอะไรเงี้ยการผลิต มีการลดต้นทุนได้ดีไหมการขายครับเป็นพวก trading ซื้อมาขายไปการขายขายอะไรยังไง ขายผ่านช่องทางไหนอย่างเช่น มีการนำเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้าจากต่างประเทศมาขายผ่าน ห้างสรรพสินค้า modern trade อะไรเงี้ย มันมันก็จะมีผลให้การวิเคราะห์แตกต่างไปหรือว่าเป็นการผลิต ภายในประเทศเพื่อทดแทนการนำเข้า หรือว่าถ้าเป็นการบริการก็บริการ ประเภทไหนเป็นการบริการทางวิศวกรรม ซ่อมแซมเครื่องจักรหรือไม่ก็ ติดตั้งระบบโทรคมนาคมให้ พวกโทรศัพท์เคลื่อนที่อะไรเป็นต้น ข้อข้อห้านี่เป็นเรื่องของการเงินซึ่งข้อนี้ให้ดาวเพราะว่าเป็นจุดที่สำคัญเนื่องจากว่าการปล่อยสินเชื่อนี่ก็หวังที่จะได้รับการชำระคืน หรือว่าการปล่อยลักษณะของให้ลูกค้าก็คือเป็นการขายของแล้วก็ เพื่อที่จะ ให้เครดิตลูกค้าสามสิบวันแล้วก็ให้เอาสินค้าไปใช้ก่อนอีกสามสิบวันก็มาชำระ คืน ตัวค่าสินค้านะครับ คือเอาไปใช้ก่อนแล้วมาจ่ายทีหลังนะครับก็เป็นการ ขายบนเครดิตครับ นะครับซึ่งซึ่งตัวการเงินนี้ก็คืออย่างที่เรียนว่าสำคัญมาก ทีนี้ในในส่วนของการจะวิเคราะห์แล้วเนี่ย เนื่องจากข้อมูลอย่างนี้เป็นข้อมูลเชิงคุณภาพซึ่ง อาจจะมีความยากที่จะ มีการจัดลำดับเพราะฉะนั้นจึงมีการแปลง ข้อมูลนี้ให้เป็นตัวเลขเป็นเชิงปริมาณก็คือ มีการให้เขาเรียกว่าการจัดลำดับความเสี่ยงหรือว่า Credit Risk Rating เป็นระดับหนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นถ้าเป็นหนึ่งก็ควรปรับปรุงสองพอใช้สามดีสี่ดีมาก แบบทีนี้ทีนี้ในในข้อมูลต่างๆที่จะนำมาทำอันดับความเสี่ยงก็ ยกตัวอย่างคร่าวๆก็เป็นอย่างที่เรียนไปนะครับ จะยกตัวอย่างคร่าวๆคือ ถ้าเรื่องการเงินถ้าอย่างจะเป็นบริษัทยกตัวอย่างบริษัท A ถ้าหัวข้อหนึ่งที่จะวิเคราะห์คือการเติบโตของยอดขาย ถ้าบริษัทนี้อย่างเช่นเติบโตดีเติบโตต่อเนื่อง อ่าเราให้สี่สมมติว่าเกณฑ์เราให้สี่ก็คือเป็นลักษณะดีมากเนี่ย แต่ในขณะที่ กำไรไม่ค่อยดีเลยกำไร กำไรก็ไม่ได้เติบโตมาก อยู่อันดับที่สองก็คือเราจะต้องมันรวมกันสี่บวกสองเท่ากับหก แล้วก็มันมีสองข้อก็หารค่าเฉลี่ยออกมา สอง สาม หกก็คือ ในหมวดการเงินเนี่ยเขาจะมี ระดับความเสี่ยงอยู่ที่สาม สามก็เป็นระดับดี ส่วนหัวข้ออื่นก็ทำคล้ายๆกันครับก็มีการกำหนดหัวข้อมาแล้วก็ให้เรตติ้งเฉลี่ยมานะเพียงแต่ว่าอาจจะมีการให้น้ำหนักที่แตกต่างอย่างเช่น ธนาคารกอไก่ จะให้เรื่องของการเงินสูงก็จะให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น หัวข้ออื่นก็อาจจะสิบ ยี่สิบ สามสิบรวมแล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นต้องคูณ ค่าเฉลี่ยของน้ำหนักเข้าไปก่อนอย่างเช่น การเงินของบริษัท A นี้ได้ สาม สามก็ต้องไปคูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก่อนออกมา แล้วก็ไปบวกหัวข้ออื่นรวม ถ่วงน้ำหนักออกมาเป็น สาม สี่ อะไรว่าไปนะครับ ถือว่าอยู่ระดับ สามจุดห้า สามจุดห้า สามจุดหก อ่ะ สามจุดหก อาจจะปัดขึ้นเป็นสี่ ระดับดีมาก ก็มีการมาพิจารณาเรื่องเรื่องของความเสี่ยงกับผลตอบแทนว่า ควรจะคิดดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์อะไรไง ให้กู้กี่ปี เข้าสู่ลักษณะของการวิเคราะห์ อนุมัติ accept หรือ approve หรือว่าปฏิเสธ หากอนุมัติก็ต้องมีการกำหนดเงื่อนไขว่า ให้ผ่อนชำระเดือนละเท่าไรต้องต้องต้องซึ่ง จะต้องเข้าสู่ลักษณะซึ่ง ตัวนี้คือการเงินก็คือ ต้องมีการทำ cash flow ซี เอฟ cash flow เพื่อที่ดูความสามารถในการผ่อนชำระในแต่ละเดือนแต่ละปี นะครับ มี cash inflow cash outflow ออกมาเป็น พูดง่ายๆ free cash flow ว่าจะชำระ ตัวเงินกู้ ได้ เท่าไหร่ <coughs> นะครับ ครับ อันนี้เป็นคร่าวๆก็คือ พูดง่ายๆว่าการวิเคราะห์เพื่อที่จะ เข้าสู่ การตัดสินใจว่าจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติโดยเงื่อนไขอย่างไรนะครับ เพื่อให้คุ้มกับ ความเสี่ยงและผลตอบแทนที่เราจะได้รับ นะครับ สำหรับวันนี้ขอสรุปคร่าวๆเพียงเท่านี้ก็น่าจะมาอธิบายในรายละเอียดของการจัดอันดับความเสี่ยงเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ